สวัสดีครับ กลับมาพบกับฟิสิกส์วันละข้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ก็เอาโจทย์ที่เป็นโจทย์ยอดฮิตเลยในเรื่องฟิสิกส์มปลายนะครับที่น้องหลายๆคนเนี่ยหมายมั่นปั้นมือจะทำให้ได้เลยกับเรื่องนี้กับเรื่องการเคลื่อนที่แนวโค้งหรือโปรเจคไทล์มาทำให้น้องดูกันนะครับ ข้อนี้มีประเด็นน่าสนใจอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเริ่มอ่านโจทย์กันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าประเด็นสำคัญที่น่าสนใจเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เริ่มต้นเขาบอกว่านักกีฬากอล์ฟครับตีลูกกอล์ฟโดยที่มองเห็นว่าลูกกอล์ฟเนี่ยเคลื่อนที่ข้ามต้นไม้ที่อยู่ที่สูง แปดสิบ เมตรเนี่ยได้พอดีก่อนจะตกลงมา และไปลงหลุมพอดีนะครับที่ห่างจากจุดตีเนี่ยสองร้อยสิบ เมตรในแนวราบพอดี ก็คือไอ้สองร้อยสิบ เมตรเนี่ยคือวัดจากแนวราบ ส่วนแปดสิบ เมตรเนี่ยวัดในแนวดิ่งนะครับ จงหาว่านักกีฬากอล์ฟเนี่ยตีลูกกอล์ฟออกจากจุดเริ่มต้นในในทำมุมเท่าไหร่กับแนวราบโอเคไหมครับ ข้อนี้น้องหลายๆคนเห็นก็อาจจะงงว่าเฮ้ยมันให้มาแค่ระยะทางถูกป่ะแค่เป็นระยะทางแนวราบกับระยะทางแนวดิ่งแล้วเราจะหามุมกันได้ยังไงอ่ะลองดูรูปกันก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นว่า แล้วการที่เราจะได้คำตอบจากข้อนี้ต้องทำยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นนี่ปึ๊บแล้วก็มีลูกกอล์ฟอยู่นี่ถูกไหมครับ แล้วก็มีต้นไม้เป็นแบบนี้ พี่ขอวาดต้นไม้ก่อนแล้วกันเนาะปึ๊บปึ๊บและนี่ก็มีต้นไม้โอเคไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราวาดแนวทางการเคลื่อนที่ของตัวลูกกอล์ฟเนี่ยก็คือแนวทางการเคลื่อนที่นะครับ ไม่ได้เป็นทิศทางความเร็วนะ มันจะเป็นแบบนี้ปึ๊บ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 มาข้ามพอดี แล้วก็ไปหล่นตรงนี้แถวๆนี้ อันนี้คือโดยประมาณนะครับทำให้น้องเห็นภาพเนาะซึ่งสิ่งที่เขาบอกมาครับก็คือตรงนี้ วัดระยะทางได้สองร้อยสิบเมตร ถูกไหมครับ แล้วก็ความสูงคือตรงนี้ วัดได้อยู่ที่ แปดสิบ เมตร สิ่งสำคัญที่เราต้องเริ่มเมื่อเราทำการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ทุกครั้งก็คือต้องเขียนทิศทางของความเร็วนะครับโดยให้ทิศทางของความเร็วเนี่ยมันทำมุมใดๆ เพราะว่าถ้ามันไม่ทำมุมมันก็จะเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ไม่ได้ครับ พี่ก็ใส่แบบนี้ไว้ก่อนเลย โอเคไหมสมมุติว่ามีความเร็ว v เท่านี้นะครับ มันแล้วก็ทำมุมเซตาแบบนี้ โอเคป่ะ ซึ่งจะได้ว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ครับกรณีแบบนี้เนาะ อย่างแรกเลยพี่จะชอบเรียกมันว่าโปรเจคไทล์สมบูรณ์นะครับเขาโปรเจคไทล์สมบูรณ์เนี่ยก็คือเป็นโปรเจคไทล์ที่วัตถุของเราครับขึ้นจากพื้นแล้วตกถึงพื้น ถ้าน้องสังเกตดีๆก็คืออันนี้ขึ้นจากพื้นเห็นปะครับ และสุดท้ายกลับมาที่พื้น แบบนี้จะเป็นโปรเจคไทล์สมบูรณ์ มันจะมีสูตรสูตรหนึ่งครับที่พี่บอกไว้เลยว่าน้องสามารถจำแล้วเอาไปใช้ได้เลย ก็คือสูตรในการหามุม คือหลายๆคนครับเห็นข้อนี้สิ่งที่น้องหลายๆคนจะมองคือมองเป็นรูปแบบนี้ถูกปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วน้องบางคนก็มองว่าโอเคความสูง แปดสิบ เมตร คือตรงนี้แล้วก็ สองร้อยสิบ หาร สอง ก็คือเหลือ หนึ่งร้อยห้า ถูกป่ะและอันนี้ก็คือมุมเซตาน้องก็ใช้ค่าแทนเซตาเอาก็คือแทนเซตาเท่ากับ แปดสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยห้า แบบนี้ถูกไหมครับ ซึ่งวิธีนี้ใช้ไม่ได้ ทำไมถึงใช้ไม่ได้ครับ เพราะเราจะได้ว่าแนวทางการเคลื่อนที่มันไม่ได้วิ่งตรงๆแบบนี้สิ มันวิ่งเป็นแนวโค้งเข้าใจความหมายพี่ป่ะครับ ดังนั้นเราไม่สามารถใช้สิ่งที่พี่ทำเมื่อกี้ในการแก้ปัญหาข้อนี้ได้ครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยวิธีการที่เราทำนะครับ เราจะมีสูตรลัดสูตรเดียวเลยในสำหรับโปรเจคไทล์สมบูรณ์นะครับ ก็คือขึ้นจากพื้นและตกถึงพื้นให้น้องจำโอเคไหมครับ น้องสามารถเอาไปใช้ได้เลยและใช้ได้ทุกกรณี แต่อย่าลืมนะ ต้องเป็นกรณีขึ้นจากพื้นและตกถึงพื้นนะครับ คือ tan theta ส่วนสี่ tan theta ก็คือ tan ของข้ามมุมนะครับ ที่ปาขึ้นไปด้วยความเร็วเริ่มต้นนะนะ จะเท่ากับ h แล้วก็ส่วนด้วย s h คืออะไร h คือความสูงตรงนี้ ก็คือความสูงที่สูงที่สุดที่มันขึ้นไปได้นะครับ ไม่ใช่ความสูงใดๆนะ ต้องเป็นความสูงที่สุดที่มันสามารถขึ้นไปได้ และ s ก็คือระยะแนวราบที่มันสามารถเคลื่อนที่ไปได้นั่นเอง โอเคไหมครับ ซึ่งจริงๆจากตรงนี้คือจบน้องแทนค่าคือจบเลยนะครับอ่ะเรามาลองแทนค่าให้ดูกันแล้วกันนะครับ ก็จะได้ว่าไงครับ ก็จะได้ว่า tan theta ของเรานะครับ จะมีค่าเท่ากับ h h คือเท่าไหร่ แปดสิบ เนาะ แล้วก็คูณด้วยสี่ แล้วหารด้วย s คือสองร้อยสิบ โอเคไหมครับ ซึ่งจะได้ว่าไง ก็ตัดเลขซะ ถูกไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือจะได้ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ สิบสอง ส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด นะครับ สิบสอง ส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด โอเคป่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอย้ายมาตรงนี้นิดนึง พอดีหัวพี่บังนะครับ ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราตอบเราก็ตอบเป็น arc tan หรือจริงๆตอบแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับน้องม สี่ บางคนที่ยังไม่เคยเรียนเรื่อง arc นะครับแต่สำหรับน้องม ห้า ม หก ที่เคยเรียนตรีโกณเนี่ยเราก็สามารถตอบให้อยู่ในรูปของ arc ได้นะครับ ซึ่งจะได้ว่าเซตาของเราก็จะมีค่าเท่ากับ arc tan วงเล็บ สิบสอง ส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด ได้เลย อันนี้คือคำตอบของข้อนี้ครับ จริงๆข้อนี้ทำแค่นี้พอจบแล้วอ่าสั้นๆแบบนี้เลยนะครับ แต่มันก็คงจะไม่จบแค่นี้ถูกป่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องมาฟังพี่อธิบายนะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่พี่จะเพิ่มเติมให้น้องนะครับสำหรับน้องคนไหนที่คิดว่าโอเคพอและเราอยากได้วิธีการทำโจทย์แบบแทนสูตรแบบนี้แล้วจบก็คือจบเรียบร้อยนะครับ แต่สำหรับน้องคนไหนอยากรู้ว่าแล้วไอ้สูตร tan theta ส่วนสี่เท่ากับ s ส่วน s มาได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันครับว่าที่มามันมาได้ยังไงนะครับ ขอพี่จัดที่จัดทางนิดนึงนะไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บให้อยู่ข้างๆพี่ เพราะว่าพี่ต้องการที่ที่ที่จะใช้งาน โอเคไหมครับ อันนี้มาอยู่ตรงนี้เนาะ คราวนี้แล้วที่มาของสูตร x tan theta ส่วนสี่เนี่ยเท่ากับ s ส่วน h มาได้ยังไง เรามาดูกัน เห็นไหมครับ อย่างที่พี่บอกนะ ตรงนี้คือจบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันให้ดูว่าที่มามันมาได้ยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยสิ่งที่น้องต้องทำเสมอ อันนี้ก็คือเหมือนกับที่จะทำให้น้องดูไปด้วยนะครับ ว่าเวลาเราเจอโปรเจคไทล์เนี่ยเราจะทำกันยังไงนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเสมอเลยก็คือเราต้องแยกความเร็วแนวราบกับแนวดิ่งออกจากกันครับ ซึ่งจะได้ว่าพี่ใส่มาเรียบร้อยแล้วว่าความเร็วมันมีค่าเท่ากับ v ถูกปะเราก็แยกเลยว่าเป็นความเร็วแนวดิ่งกับความเร็วแนวราบแบบนี้ คือจริงน้องบางคนอาจจะสงสัยไงว่าแบบเอ๊ะพี่ครับแล้วค่า g มันหายไปไหนล่ะในเมื่อเราต้องมองในแนวดิ่งแล้วมันมีค่า g ถูกไหมครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับและนี่คือแนวราบ คือ v cos theta ซึ่งสิ่งที่พี่กำลังจะทำต่อไปนี้คือเรียกว่าการพิสูจน์สูตรนะครับซึ่งถ้าเกิดน้องคนไหนจำสูตรนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราถ้าเราพิสูจน์ได้ก็ได้คำตอบเช่นเดียวกันแต่เรามาดูกันแต่ถ้าถามพี่ตรงนี้เนี่ยขอพูดไว้ก่อนเลยว่าจำสูตรไปน่าจะดีกว่าเพราะมันช่วยเราลดเวลาเยอะมากในการที่จะแก้ข้อนี้นะครับจากนั้นสิ่งที่ทำต่อไปคืออะไรคราวนี้กลับมาพิสูจน์สูตรต่อนะพอเราแยกความเร็วเป็นแนวราบแนวดิ่งเราก็จะแยกคิดแล้วว่าระหว่างแนวราบกับแนวดิ่งนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะให้น้อง mark ไว้นิดนึงก็คือเวลาเราคิดเนี่ยเราจะคิดจากจุดเริ่มต้นถึงจุดท้ายอยู่ตรงไหนเพราะว่าการระบุตำแหน่งเนี่ยแต่ละตำแหน่งถ้าสมมติพี่มองจุดเริ่มต้นเป็นจุดหนึ่งและจุดจบเป็นจุดหนึ่งเนี่ยผลที่ได้จะแตกต่างกันถ้าเกิดเรามองเปลี่ยนจุดไปนะครับดังนั้นดูสีเหลืองดีๆนะสีเหลืองคือพี่จะมองที่จุดเริ่มต้นตรงนี้ครับ ซึ่งเริ่มต้นของแนวราบกับแนวดิ่งมันจะเหมือนกันนะและมามองที่จบตรงนี้ โอเคไหม ซึ่งจะได้ว่าถ้าเกิดเรามองความหมายจริงๆอย่างที่พี่บอกเวลาเรามองเราจะมองแยกเลยนะครับระหว่างการเคลื่อนที่แนวราบกับแนวดิ่งถ้าเป็นแบบนี้แนวราบคือวิ่งมาถึงแค่ตรงนี้ครับ โอเคป่ะตัวแนวดิ่งคือวิ่งขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเลยโอเคไหมดังนั้นได้เรียบร้อยและเราไปดูแนวราบกันนะครับ เริ่มจากแนวราบก่อนซึ่งแนวราบของเราเนี่ยเราใช้ได้สูตรเดียวครับก็คือ s เท่ากับ vt นั่นเอง โอเคไหมก็คือมันไม่มีความเร่งก็ใช้ได้สูตรเดียวเลยก็คือ s เท่ากับ vt ถูกไหมครับซึ่งเราจะได้ว่าถ้าเป็น s คือจากนี่วิ่งมาถึงตรงนี้มันจะได้เป็นเท่าไหร่ครับถ้าเกิดเรามองไม่ต้องไปมองสองร้อยสิบกับแปดสิบแล้วนะ เราจะได้ว่าอะไรเราจะได้ว่ามันคือครึ่งหนึ่งถูกปะของกากจักรที่มันจะเคลื่อนที่ไปได้ในแนวราบถูกไหมครับเพราะถ้าเกิดสมมติเต็มๆก็คือจากนี่ถึงนี่คือเต็มๆถูกปะ แต่ว่าเรามองแค่นี้ก็คือครึ่งเดียวโอเคไหมครับก็เลยจะได้ออกมาเป็น s ส่วนสอง จะเท่ากับความเร็วความเร็วที่นี้ก็คือความเร็วในแนวราบก็คือ v cos theta นะครับ แล้วก็คูณเวลาเข้าไปอ่านี่คือแนวราบจบเรียบร้อยสิ่งต่อมาครับคือแนวดิ่งสิ่งสำคัญในการเคลื่อนที่แนวดิ่งคืออะไร น้องบางคนงงการเคลื่อนที่แนวดิ่งอันนี้เรียนเรื่องโปรเจคไทล์ไม่ใช่หรอพี่บอกไปแล้วนะว่าเรื่องโปรเจคไทล์คือการผสมแนวราบกับแนวดิ่งในที่นี้ก็คือผสมการเคลื่อนที่แนวราบกับแนวดิ่งเข้าด้วยกันดังนั้นอะไรที่พี่เคยพูดว่าให้ทำในการเคลื่อนที่แนวดิ่งหรือแนวราบก็ต้องทำในการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ด้วยซึ่งมันคือการกำหนดทิศครับ การกำหนดทิศก็คือการใส่ทิศทางครับว่าแต่ละทิศทางเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายเป็นบวกหรือเป็นลบเพราะปริมาณที่เราสนใจมันเป็นเวกเตอร์พอเป็นเวกเตอร์เนี่ยต้องใส่เครื่องหมายเพื่อระบุทุกครั้งเพื่อทำให้ทิศทางที่ตรงข้ามเนี่ยมันมีค่าไม่เหมือนกันกับทิศทางที่ไปทางที่เรากำหนดว่าเป็นบวกนั่นเองนะครับคราวนี้สิ่งต่อมาจากนี่ถึงนี่เรารู้อะไรบ้างใส่ไปให้ครบตัวแรกเลยครับคือความเร็วเริ่มต้น เท่ากับ v sin theta และเป็นบวกเนื่องจากทิศทางมันเป็นขึ้นเห็นปะนี่ชัดเจนนะครับและเราให้ความเร็วเริ่มต้นเป็นขึ้นตามไปด้วยถูกปะ สองเรามองถึงจุดนี้พี่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรออยู่แล้วถูกไหมครับก็คือความเร็วสุดท้ายจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ใช่ปะ อ่าต่อมานะครับก็คือเราจะหาเวลาครับเวลาหาทำไมล่ะครับพี่เพราะเราจะเอาเวลาตรงนี้ที่เราคำนวณได้ครับมาแทนตรงนี้เพราะตัวแปรทุกตัวแปรในเรื่องการที่โปรเจคไทล์ครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วการกระจัดอะไรพวกนี้มันแยกกันหมดระหว่างแนวราบกับแนวดิ่งแต่จะมีตัวเดียวเท่านั้นครับที่ใช้ร่วมกันระหว่างการเคลื่อนที่แนวราบกับแนวดิ่งคือเวลานั่นเองและสุดท้ายเราจะใช้การกระจัดครับที่มีค่าเท่ากับ h หรือว่าความสูงนั่นเองโอเคไหมครับเพราะเราจะเอามันมาใช้ในการแทนสมการเพื่อหามุมถูกไหมครับเราเลยจะได้ว่าไงจากตรงนี้ก็เลยจะได้ว่าใช้สูตร s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองแล้วก็คูณ t เข้าไปครับ โอเคไหมเราเลยจะได้ว่าแทนให้ถูกนะครับอันนี้มันไม่มีเครื่องหมายลบก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตัวแปรที่เราใช้เนี่ยมันเป็นบวกทั้งหมดเนาะก็จะเป็น h จะเท่ากับ v sin เซตาส่วนด้วยสอง แล้วก็คูณเวลาเข้าไป ถูกไหมครับ ใช่ปะจากนั้นเราจะได้ว่าเวลาของเราเราจะพยายามหาเวลาออกมาเพราะเราต้องการจะเอาไปแทนในสมการสมการนี้ อย่างที่พี่บอกนะครับอันนี้คือพิสูจน์สูตรให้น้องดูสำหรับน้องคนไหนที่คิดว่าอยากจะเอาไปใช้อย่างเดียวจำแค่นี้แล้วเอาไปใช้ได้เลยครับ ไม่มีเงื่อนไขขออย่างเดียวให้เป็นโปรเจคไทล์สมบูรณ์ก็คือขึ้นจากพื้นแล้วตกถึงพื้นโอเคไหมครับ อ่ะกลับทำกันต่อมันจะมีค่าเท่ากับ สอง เอช หารด้วย v sin เซตา ใช่ป่ะครับ จากนั้นเราเอาก้อนนี้นะครับเอาก้อนนี้ มาแทนลงใน t ของเราบ้านในการขึ้นแนวราบเพราะมันคือเวลาตัวเดียวกันใช่ป่ะครับ พี่ก็จะได้ว่าขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะ s ส่วนสองจะมีค่าเท่ากับ v cos เซตาคูณ t แล้วก็คูณกับ สอง เอช หารด้วย v sin เซตา สิ่งที่น้องจะเห็นคืออะไรครับ สิ่งที่น้องจะเห็นก็คือเราจะได้ว่าความเร็วหายไปเรียบร้อยแล้วเห็นปะนะครับและที่เหลือเราก็ย้ายข้างนะครับมันจะกลายเป็น tan เซตามายังไงล่ะครับพี่มาจากการที่เอาไซน์เด้งขึ้นไปด้านบนและ cos เด้งมาด้านล่างมันจะกลายเป็นไซน์หาร cos ถูกไหมครับก็คือจะกลายเป็น tan เซตาจะมีค่าเท่ากับ สองคูณ สอง เอช นะครับ แล้วก็หารด้วย s s นะครับโอเคไหม ซึ่งจะได้ว่าถ้าเกิดเราจัดรูปนะครับมันก็จะตรงของเราแหละมันจะกลายเป็น สี่ เอช ส่วนด้วย s โอเคไหมซึ่งจะได้ว่าถ้าเกิดเราจัดรูปที่ของเราก็คือแค่ย้ายสี่มาไว้ตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น สูตรที่พี่บอกว่าให้น้องจำไปได้เลยนะครับซึ่งไม่มีเงื่อนไขในการใช้งานจริงๆจะบอกว่าไม่มีเงื่อนไขก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันต้องเป็นในกรณีโปรเจคสมบูรณ์เท่านั้นคือขึ้นจากพื้นและตกถึงพื้นนั่นเองนะครับโอเคป่ะ อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์สูตรให้น้องดูนะครับว่าที่มาที่ไปยังไงเราจะเห็นดูไหมครับระหว่างฝั่งขวาส่วนนี้ก็คือส่วนของการทำแต่ส่วนซ้ายคือที่มาที่ไป ซึ่งถ้าให้พี่แนะนำถ้าเกิดสมมุติว่าน้องครับคนไหนเนี่ยคิดว่าแบบเอ๊ะตรงนี้ยากจังเลยไม่ดูได้ไหมได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ ควรจะฟังให้เข้าใจ ไม่อยากให้น้องจำไปแบบด่าๆ อย่างน้อยอยากจะให้น้องรู้ที่มาที่ไปว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร เพราะถ้าอะไรมันมีที่มาที่ไปครับ โอกาสที่มันจำได้มันจะเยอะกว่าที่อยู่ดีบอกให้จำไปเลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่เห็นว่าวิธีการทำของพี่เนี่ยอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราทำหรือเปล่า ส่งเข้ามาถามได้ใน inbox นะครับ วันนี้ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับฟิสิกส์วันละข้อเรื่องโปรเจคไทล์วันนี้ ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่จะมีโจทย์แบบไหนมาสอนน้อง รับรองว่าน่าสนใจแน่นอน แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ